เรื่องนี้นั้นเป็นเรื่องที่เรานั้นฟังมาตั้งแต่เด็กๆทุกครั้งเวลาที่แม่นั้นไปเยี่ยมยายที่บ้านก็จะจับกลุ่มกันคุยเรื่องนี้กันอยู่ทุกทีแสดงว่าคงจะเป็นเรื่องที่ฝังใจกับคนในครอบครัวนี้เป็นแน่แท้ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า สมัยก่อนตากับยายของเรานั้นก็ได้ทำอาชีพรับจ้างตีเหล็ก อยู่ที่จังหวัดสุโขทัย โดยยึดชายคาบ้านซึ่งก็เป็นบ้านไม้สองชั้น ให้มาเป็นทั้งบ้านและก็เตาหลอมเหล็กแท่งตีเหล็กโดยเปิดเป็นร้านเล็กๆซึ่งก็เป็นร้านที่ติดอยู่กับถนน เพื่อการซื้อขายกันง่ายคนที่จะมาซื้อก็จะได้สะดวกในการมาซื้อ ตากับยายนั้นมีลูกด้วยกัน5คน คนโตนั้นก็คือแม่ของเราเอง ตากับยายก็ช่วยกันตีเหล็กขายกันเรื่อยมาตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ลูกค้าประจำนั้นก็มักจะมาบ่นให้ยายฟังอยู่เสมอว่าเวลาตั้งใจที่จะมาซื้อเหล็กที่นี่นั้นมองไม่เห็นบ้านเลยขับเลยไปทุกทีไม่รู้ว่าเป็นอะไร แล้วหลังจากนั้นก็มาเริ่มที่คุณตา ที่ตานั้นฝันเห็นผู้ชายคนหนึ่งร่างสูงใหญ่กำยำนุ่งโจงกระเบนสีแดง แต่งตัวเหมือนกับคนสมัยโบราณมายืนชี้หน้าด่าทำหน้าตาที่ดุทะมึน พร้อมกับความโกรธเกรี้ยวแล้วก็ได้บอกกับตามาว่าที่นี่นั้นที่ของกูพวกมึงมาทำอะไรบนหัวกูเสียงดังพวกมึงออกไปจากที่กูเสียเดี๋ยวนี้ แต่ตาของเรานั้นก็เป็นคนประเภทไม่ค่อยเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้อยู่แล้วก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก คิดเพียงแค่ว่าคงจะฝันไป ก็เลยไม่ได้สนใจในเรื่องนี้ ยังคงทำการตีเหล็กขายเรื่อยมา ไม่นานนักหลังจากนั้นยายก็ฝันเห็นผู้ชายโบราณคนเดียวกับที่ตานั้นฝันมายืนชี้หน้าด่าแล้วก็เกลี้ยวโกรธเป็นอย่างมาก กูบอกให้พวกมึงนั้นออกไปจากที่ของกู แล้วยายก็ได้นำเรื่องนี้นั้นมาเล่าให้กับตาฟัง ตาก็เห็นว่าฝันอย่างเดียวกันเลย ก็เลยให้ยายนั้นไปนำของเซ่นไหว้ขอขมาบอกว่าเรานั้นมาขอประกอบสัมมาอาชีพเลี้ยงตัวไม่ได้จะมาทำอะไรไม่ดีแต่เหมือนกับเขานั้นจะไม่ยอม ยายยังคงฝันเห็นชายโบราณคนนั้นอยู่เนืองๆมาบอกให้ยายนั้นย้ายออกไปแต่ด้วยความจนแล้วก็เพิ่งจะพากันมาอยู่ที่นี่ ยังไม่นานเท่าไหร่นักจะให้ย้ายก็คงไม่มีเงินทองเพียงพอ ก็เลยได้แต่ไหว้ขอขมากันไป ตอนนั้นแม่ก็ได้มีเราแล้วพอเราโตมาหน่อยคงสักประมาณขวบสองขวบก็ได้พาเรากับพ่อนั้นไปเยี่ยมยายที่บ้าน เพราะว่าทำงานอยู่ต่างจังหวัดแม่ได้เล่าให้ฟังว่าแม่กลัวบ้านหลังนี้ เวลาอยู่ในบ้านหลังนี้มีความรู้สึกเหมือนกับมีคนนั้นคอยจ้องมองอยู่ตลอดเวลา และก็เหมือนกับไม่ได้มีอยู่เพียงแค่พวกเรา ช่วงที่มาเยี่ยมยายกลางดึกแม่จะต้องลุกขึ้นไปชงนมให้กับเรา ระหว่างที่กำลังก้มหน้าชงนมแม่ก็จะเห็นเป็นเงาดำๆมายืนลุมล้อมอยู่รอบโต๊ะ แม่ว่ามันเหมือนกับคนมายืนดูว่าแม่นั้นกำลังทำอะไร พอแม่กลั้นใจเงยหน้าขึ้นมาดูเงาดำๆนั้นก็ได้หายไปแต่พอก้มหน้าลงเพื่อที่จะชงนมมันก็เห็นเหมือนเดิม คืนหนึ่งคนในบ้านก็ได้นอนเรียงรายกันอยู่ที่หน้าโทรทัศน์มีพ่อแม่เราและก็พวกนานา พอเริ่มดึกเคลิ้มที่จะหลับกันก็ได้ยินเสียงเหมือนกับมีคนนั้นเอาหินก้อนใหญ่ๆมาทุ่มลงกลางบ้านดังตึม กระดานบ้านทั้งหลังนั้นสั่นสะเทือน แต่กลับมีเพียงแค่พ่อกับแม่ของเราสองคนที่สะดุ้งตัวตื่นขึ้นมา แล้วก็มองหน้ากันแบบเลิ่กลั่กคนอื่นๆนั้นก็นอนเงียบกริบเหมือนกับไม่ได้รับรู้อะไรเลยว่าเกิดอะไรขึ้น มีเพียงพ่อกับแม่สองคนที่โดน หลังจากนั้นก็นอนไม่หลับกันจนเช้า พอเช้ามาก็ได้มาถามทุกคนแต่ก็ไม่มีใครรู้เรื่อง พ่อกับแม่ก็ยังสงสัยมาจนถึงทุกวันนี้ว่าคืนนั้นมันเกิดอะไรกันแน่ เวลาผ่านไปไม่นานนัก ยายก็ได้ฝันถึงผู้ชายโบราณคนนั้นอีกเหมือนเดิม แล้วก็พูดขึ้นมาว่าถ้าพวกมึงยังไม่ย้ายออกไป กูจะเอาพวกมึงมาอยู่กับกูทีละคน ยายก็เล่าว่าตลอดเวลาที่ยายนั้นไหว้ขอขมาขอตีเหล็กที่นี่ ก็จะฝันอยู่เรื่อยๆว่าเขานั้นมาไล่ไม่ให้อยู่จะให้ย้ายออกไปอีท่าเดียว แต่ยายนั้นไม่กล้าที่จะบอกใคร กลัวลูกนั้นจะกลัวอีกทั้งเวลานั้นก็ไม่มีเงินที่จะขยับขยายไปทางไหนอีกด้วย จากนั้นตาก็เริ่มป่วยรักษายังไงก็ไม่หายให้กินยาก็ไม่กินเอาแต่ดมกาว ยายกับแม่นั้นเล่าไว้อย่างนั้นแต่เรานั้นก็ไม่แน่ใจว่ากาวนั้นคืออะไรมันก็คงจะเป็นสารระเหยอีกอย่างหนึ่งแต่ก็คงไม่รู้ว่าจะเหมือนกับที่วัยรุ่นนั้นดมกันหรือไม่ เวลาบอกให้แกนั้นกินยาตาก็จะเถียงว่าผีมาบอกให้กูนั้นดมไอ้นี่ ดมแล้วมันจะหาย ตาดื้อไม่ยอมฟังใคร และเชื่อในยาผีบอกด้วย จนสุดท้ายตาก็ได้เสียชีวิตไป ก็เหลือเพียงแค่ยายและก็นานาส่วนแม่ของเรานั้นไปทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดแต่ถึงอย่างนั้นทุกคนก็ยังคงต้องจำทนอยู่ในที่อาถรรพ์แห่งนี้ต่อไป อยู่ต่อมายายก็ฝันอีกว่าชายคนโบราณคนนั้นก็ได้มาบอกว่า ถ้าคืนมึงยังไม่ย้ายออกกูจะเอาลูกของมึงไปด้วยความกลัวในตอนนั้นยายก็เริ่มคิดที่จะหาทาง คิดว่าจะขายบ้านหลังนี้แล้วก็หาที่อยู่ใหม่ ระหว่างนั้นก็ต้องใช้เวลาพอสมควรในการรวบรวมเงินทอง และก็หาบ้านใหม่ด้วย จนเกิดเหตุการณ์ขึ้นจนได้ เมื่อน้าคนรองจากแม่ซึ่งสมัยนั้นแกทำอาชีพเป็นคนขับรถบรรทุกขนท่อนซุงไปทางภาคเหนือ ก็ต้องขับรถขึ้นเขาลงเขาอยู่เป็นประจำมาวันหนึ่งก็มีคนมาบอกข่าวร้าย ว่ารถที่น้านั้นขับไปได้เสียหลักชนเข้ากับสันเขาข้างทาง โซ่รัดท่อนซุงนั้นก็หลุดซุงหลายท่อนจากด้านหลังนั้นก็ได้เทอัดทะลุมาด้านหน้าทำให้น้าของเรานั้นเสียชีวิตในทันที เมื่อยายรู้ข่าวก็ได้เสียใจเป็นอย่างมาก พากันไปรับศพน้าแล้วก็ได้นำกลับมาบำเพ็ญกุศลกันต่อไป สมัยนั้นมีแต่ป่าแต่เขา ถนนหนทางนั้นก็ยังไม่เจริญเท่าไหร่มากนักเลยจำเป็นที่จะต้องขนศพของน้านั้นผ่านป่าแห่งหนึ่งแต่ในป่านั้นก็มีหมู่บ้านของชาวเขาอยู่ เขาไม่อนุญาตให้นำคนตายผ่านหมู่บ้านของเขาเพราะกลัวว่าจะเกิดอาเพศอะไรประมาณนั้น เจรจายังไงก็ไม่ยอมท่าเดียว ยายกับน้าของเราอีกคนก็เลยตัดสินใจเผาศพน้าคนรองกลางป่าตรงนั้นเลยแล้วก็เอามาได้เพียงแค่เถ้ากระดูก หลังจากที่กลับมายายก็คิดว่าขืนอยู่ไปคงไม่ได้การประจวบเหมาะกับมีคนนั้นมาติดต่อขอดูบ้าน ยายก็เลยขายให้ในราคาที่ถูกมาก แล้วก็ได้นำเงินที่เหลือนั้น ไปหาบ้านหลังอื่นอยู่ เราเคยถามแม่ว่าแล้วบ้านหลังนั้นที่คนซื้อไปต่อนั้น เขาอยู่กันได้เหรอแม่ก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าตั้งแต่ย้ายออกมา แม่กับยายและก็นานานั้นก็ไม่คิดที่จะกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกเลย